สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่วันนี้ค่ะ งาน Grand Opening นะคะ เปิดสาขาใหม่ค่ะ กับที่นี่เลยนะคะของ B-Quik ค่ะ ซึ่งวันนี้สาขาใหม่ของเรานะคะ ก็อยู่กันที่นะคะ โลตัสชะอำถนนศรีสกุลไทยแห่งนี้ค่ะ และวันนี้นะคะ เปิดวันแรกเลยนะคะสำหรับนะคะ B-Quik ของเรานะคะ สาขาใหม่ชะอำแห่งนี้นะคะ ยังมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับงาน Grand Opening มากมายหลากหลายเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ สองห้าหกสี่ นี้ค่ะ และก่อนอื่นเลยนะคะที่สปายนะคะ จะพาทุกท่านนะคะไปรับชมโปรโมชั่นนะคะ รวมไปถึงนะคะบรรยากาศด้านในนะคะของ B-Quik สาขาชะอำแห่งนี้นะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปพบกับทีมผู้จัดการของเรากันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวชิราวุธพงษ์ชัยนะครับชื่อเล่นสนนะครับ ดูแลตำแหน่งผู้จัดการสาขาที่สาขาโลตัสชะอำนะครับยินดีให้บริการครับผม
ครับสวัสดีครับ ชื่อนายทัพพงษ์เรือนคำครับ ชื่อเล่นเอสครับ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการสาขาโลตัสชะอำครับ
และสำหรับโปรโมชั่นภายในวันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกสี่ นี้นะคะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยสำหรับการซื้อยาง สาม แถม หนึ่ง ด้วยกันนะคะ โดยที่ไม่จำกัดจำนวนค่ะ และสามารถเลือกซื้อได้ทุกรุ่นเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนกันเลยค่ะ และสำหรับในจุดนี้นะคะ จุดกาดไม่ตกค่ะ ในจุดนี้นะคะ ในศูนย์บริการของ B-Quik นะคะ เขายังมีในส่วนของนะคะ จุดคัดกรองตรงนี้ค่ะ โดยการนะคะ นี่เลยค่ะ เจลล้างมือนะคะ ระบบอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ เพื่อความสะอาดปลอดภัยนะคะ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้ค่ะ ล้างเจลให้เรียบร้อยนะคะ และตามกันมาที่จุดต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และจุดตรงนี้นะคะสำหรับในส่วนของการบริการเมื่อเราผ่านจุดวัดไข้มาแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของการสแกนค่ะ ไทยชนะนะคะ ในส่วนของคุณลูกค้านะคะ เข้าแอปนะคะ ในส่วนของอ่าการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ แล้วก็จะเข้าไปในส่วนของนะคะ ไทยชนะ และด้านนี้ก็ยังเป็นแบบฟอร์มลงชื่อเข้ารับบริการ B-Quik นะคะ ในสาขาโลตัสชะอำอีกด้วยค่ะ และตรงนี้ยังมีจุดในส่วนของเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ มีฉากกั้นเพื่อความปลอดภัยในยุคของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ และที่ศูนย์บริการ B-Quik ของเรานะคะยังมีสินค้ามากมายหลากหลายประเภทเลยค่ะและนี่ก็คือคลังยางของเรานะคะซึ่งมียางให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายประเภทด้วยกันนะคะที่เลือกได้เข้ากับรถนะคะทุกรุ่นทุกประเภทและของแต่ละการใช้งานค่ะรวมไปถึงนะคะทุกท่านยังทราบไหมคะว่าทำไมนะคะ B-Quik ของเราถึงเป็นอันดับหนึ่งครองใจทั่วประเทศนะคะเพราะด้วยบริการหลังการขายของเขารวมไปถึงนะคะมีคลังยางให้เลือกมากมายหลากหลายแบบนี้และเขายังมาพร้อมกับนะคะการดูแลอย่างดีไม่ว่าจะเป็นบาดบวมแตกนะคะรวมไปถึงนะคะการรับประกันตลอดระยะเวลาหนึ่งปีค่ะหรือระยะทางนะคะ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรด้วยกันนะคะและนี่นะคะก็คือสุดยอดในอันดับหนึ่งนะที่ครองใจสำหรับ B-Quik นะคะในส่วนของเรื่องยางนั้นต้องยกให้ B-Quik เป็นอันดับหนึ่งเท่านั้นค่ะ นอกจากในส่วนของเรื่องยางแล้วนะคะที่ B-Quik ของเราเขายังมีในส่วนของการทำงานของพี่ๆช่างต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหลากหลายประเภทนะคะในส่วนของโช้คอัพนะคะกรองอากาศนะคะหรือจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนผ้าเบรกค่ะและที่สำคัญนะคะทุกท่านทราบไหมคะว่าทำไม B-Quik ของเราเนี่ยถึงอยู่เป็นอันดับหนึ่งในใจของประเทศเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่านอกจากเรื่องยางอย่างที่บอกไปนะคะเรายังมีทีมช่างที่มีคุณภาพนะคะซึ่งช่างแต่ละคนของเขานะคะก็ได้ผ่านนะคะในส่วนของการทดสอบต่างๆนะคะรวมถึงในการผ่านเทคโนโลยีต่างๆและที่ B-Quik นี้นะคะยังมีในส่วนของนะคะเทคโนโลยีที่จะทำให้คุณมั่นใจได้เลยว่ารถยนต์ของคุณนั้นจะขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดีนะคะถ้านึกถึงในส่วนของเรื่องการบริการเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ต้องนึกถึงที่ B-Quik เท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการแต่งรถนะคะแน่นอนว่าล้อแม็กของที่ B-Quik ของเราลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยค่ะนี่เลยนะคะมีล้อแม็กให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นเลยค่ะไม่ว่าคุณจะชื่นชอบการแต่งรถขนาดไหนนะคะหรือว่าชื่นชอบแบบไหนมาสามารถเลือกได้ที่ B-Quik นี้เลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ และเมื่อเข้ามาภายในห้องรับรองลูกค้าของ B-Quik แล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่าห้องรับรองลูกค้าของเขานะคะแอร์เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลยค่ะรวมไปถึงยังมีการเว้นระยะห่างนะคะเพื่อความปลอดภัยในยุคโควิด สิบเก้า อีกด้วยและยังมีโซนบริเวณนะคะด้านขวามือของดิฉันค่ะในส่วนของการนั่งรอนะคะของคุณลูกค้า ระหว่างรอก็ยังมี Wi-Fi ให้เลือกเล่น รวมไปถึงนะคะยังมีนะคะในส่วนของปลั๊กนะคะให้คุณได้เสียบชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถืออีกด้วยค่ะ และนอกเหนือจากนี้แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ด้านนี้เขาก็ยังมีในส่วนของนะคะโซนเครื่องดื่มนะคะ ได้รองรับคุณลูกค้านะคะในการดื่มน้ำบริเวณด้านนี้กันเลยค่ะ สำหรับที่ศูนย์บริการ B-Quik ของเรานะคะ ซึ่งวิธีการชำระเงินของที่นี่นะคะ เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะคะ เรามีวิธีการชำระเงินโดยการสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในนะคะของ B-Quik สาขาใหม่ค่ะ สาขาโลตัสชะอำนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดีมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญตอนนี้นะคะ เราอยากให้นี่เลยค่ะ พี่สนคะ พี่สนผู้จัดการสาขาของเรานะคะ ได้แนะนำโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ
ได้ครับสำหรับโปรโมชั่นของ B-Quik สาขาโลตัสชะอำนะครับซึ่งเปิด Grand Opening วันนี้วันแรกนะครับจะมีโปรโมชั่นด้วยกันทั้งหมด สิบ วันนะครับคือ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนะครับยาง สาม แถม หนึ่งนะครับแล้วก็ผ้าเบรกน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่โช้คอัพลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนได้ทางร้านเลยนะครับผม
และก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่สนผู้จัดการสาขา B-Quik ชะอำมากเลยนะคะ วันนี้ที่ได้ให้ประสบการณ์และความรู้มากมายเลยค่ะ ซึ่งถือได้ว่านะคะวันนี้เรามีประสบการณ์และความรู้มากมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์บริการ B-Quik ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการต่างๆ หรือยางหรือล้อแม็กนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่สนมากนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ อยากให้พี่สนนะคะ ผู้จัดการสาขาชะอำได้ย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าอยู่พื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะครับของ B-Quik สาขาโลตัสชะอำครับก็ตั้งอยู่ในโลตัสเลยนะครับโปรโมชั่น หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนะครับยาง สาม แถม หนึ่ง นะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนได้นะครับ B-Quik เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดครับผม
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ศูนย์บริการ B-Quik นะคะสาขาโลตัสชะอำนะคะและต้องขอขอบคุณนะคะพี่สนผู้จัดการสาขาชะอำเป็นอย่างยิ่ง รวมไปถึงนะคะพี่ๆพนักงานนะคะที่ศูนย์บริการ B-Quik สาขาชะอำแห่งนี้ทุกท่านทุกคนเลยค่ะ พร้อมกับทั้งโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะอย่างที่พี่สนของเราได้แนะนำกันไป ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยางนะคะซื้อ สาม แถม หนึ่ง ค่ะ เลือกรุ่นไหนนะคะก็ได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะไม่จำกัดจำนวนเส้นค่ะ รวมไปถึงยังมีในส่วนของบริการนะคะในส่วนของโช้คอัพนะคะผ้าเบรกนะคะและอื่นๆอีกมากมายลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมไปถึงล้อแม็กซ์สวยๆนะคะด้านหลังเลยนะคะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้ความรู้มากมายนะคะ หลากหลายเลยเกี่ยวกับศูนย์บริการนะคะ B-Quik นะคะซึ่งครองใจคนไทยมาเป็นอันดับหนึ่งทั่วประเทศเลยนะคะ และก่อนอื่นจะจากลากันไปวันนี้นะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยู่ใกล้ศูนย์บริการตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ เชิญเลือกไปใช้บริการ B-Quik กันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอ็ม ซี Spy นะคะและพี่สนผู้จัดการสาขานะคะที่โลตัสชะอำนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ